สไตล์ตาม step ของเรา ยิ่งเราเร่งมากตอนนั้นผมเร่งไงเพราะว่าพี่รัฐเพราะว่าผมเร่งเพราะร่างกายผมไงตอนนั้นนะอย่างที่เจ๊พรพูดจำได้ติดตาเลยตั้งแต่นู้นนะครับผมไปเป็นช่างแอร์ไปอะไรมาแล้วก็มานอนไปกระดูกทับเส้นนะครับผมไปนอนไปกระดูกทับเส้นเนาะนะครับรักษาตัวอยู่ที่ตรงคลองแปดนะก็ตั้งหลายเดือนนะครับผมนะครับสามเดือนประมาณนั้นนะครับสองสามเดือนอยู่นครปฐมก็เกือบเดือนนะครับแล้วก็มาอยู่คลองแปดอีกนะครับเรายังได้กลับมาบ้านนะครับผมเพราะว่าแม่ก็เป็นเบาหวานด้วยนะครับก็เลยมาดูแลแม่ก็เลยยาวเลยนะครับผมยาวเลยนะครับก็อย่างนั้นแหละนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับใน step นั้นผมเร่งเพราะอะไรเพราะว่าเร่งเพราะตัวเองอ่ะคือทำงานอย่างอื่นไม่ได้ครับพี่เนาะเล่าเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเนาะว่ามาจากไหนทำอะไรอยู่นะครับทำอะไรมาไงเป็นยังไงเนาะเหตุจับต้นชนปลายยังไงทำไมถึงยังได้มานั่งทำ YouTube เนาะนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำ story เรื่องเล่าอะไรมาเลยนะครับจากลานจอดรถนะครับผมนะครับแล้วทำไมนะครับผมยังได้ไปอยู่นครปฐมทำไมถึงยังได้ไปทำอ่าสตาร์บันเทิงทำไมถึงยังได้ไปอยู่ในวงการดารานะครับผมไปทำเกี่ยวกับอ่างานสัมภาษณ์ดาราสัมภาษณ์นักร้องสัมภาษณ์ดารานะครับทำไมถึงได้ไปแบบนั้นแล้วทำไมยังได้ผันตัวกลับมาเป็นอ่าช่างแอร์ช่างล้างเครื่องซักผ้าล้างแอร์ล้างอะไรอีกเนาะนะครับมันมีจังหวะของมันนะนะครับพักหนึ่งผมก็ได้ไปอยู่นู่นประจวบไปเลยไปตัดปาล์มตัดอะไรอยู่นู่นนะครับผมขอตัวนะคะได้จ้านะครับน้องตั๊กได้เลยได้เลยนะครับผมวิ่งไปหา เอฟ ซี เนาะพอเวลาที่เราขึ้นไลฟ์นะครับจะได้มี เอฟ ซี มาหาเราเยอะๆเนาะนะครับผมพี่ทำไม่กี่เดือนก็จะสำเร็จใช่ใช่ทำอย่างความเข้าใจครับนะครับทำอย่างความเข้าใจมันจะไปง่ายครับคนที่เราเคยผ่านมาแล้วพอเวลาทำเราจะทำง่ายเข้าใจง่ายครับน่ารักนะครับผมพี่ๆทุกท่านเนาะนะครับผมนะครับไปบ้านเจ๊พรก็เจ๊พรก็พูดถึงเนาะไม่ลืมอุ้ยจำแม่นจังนะครับผมแต่เป็นปีมาแล้วเนาะเป็นปีกว่าแล้วอ่ะโอ้โหผมมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เนาะไลฟ์ทั้งคืนนะครับกลางวันก็ไลฟ์ทั้งวันนะครับกลางวันก็ไม่รู้กี่รอบเนาะแล้วกลางคืนผมไลฟ์ยันสว่างอีกรอบหนึ่งอ่ะวันที่จะจบเนาะผมจำได้ติดตาเลยนะครับผมโอ้โหนะครับตีห้าตีห้าสิบนาทีเนาะลงอือหือเปิดเพลงเปิดเพลงฉลองครบ สี่พัน นะครับเปิดเพลงสองเพลงเนาะนะครับเฮียเฮียปีเตอร์คิงเนาะบอกน้องตุ้ยวันนี้ยังไงก็ผ่านชัวร์
ตุ้ยชาร์จไม่เข้าพี่ตุ้ยยังไปคุมชาร์จ
พี่ขอพี่ขอเพลงสองเพลงนะว่ะก็เลยเปิดให้พี่เขาหน่อย <laughs>
เพราะสายมันเสียเพราะว่าชาร์จ
พี่ไม่ได้ไลฟ์เยอะใช่ไหม
มันงอเนี่ย กูไปฝืนมันเนี่ย
อืม ได้มิตรภาพดีค่ะ ใช่ใช่ ไลฟ์แค่รอบสองรอบเนาะต่อวันหนึ่งแต่ว่าวิ่งไปหาเพื่อนๆเยอะๆนะครับผมก็จะอ่าเพื่อนๆเขาจะเห็นหน้าเราเยอะนะครับผมเขาก็จะเวลาที่เราไลฟ์ไลฟ์น้อยๆแต่ว่าไลฟ์ไปไลฟ์สักสองครั้งอย่างเงี้ยไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะเข้ามาเยอะนะครับ เพื่อนเข้ามาเยอะชั่วโมงก็ได้เร็วเนาะนะครับหลักกิโลเรานะครับผม แต่เวลาพี่เดินสบายๆเลยใช่ไหมใช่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  เพราะคนคอมเมนต์เยอะคนเข้ามาในช่องเยอะหมุนเวียนเข้าหมุน เข้าออกเข้าออกเนาะเวลาก็เดินดีครับนะครับคอมเมนต์จะไหลลื่นตลอดอะมันก็โอเคครับ ของพี่ยังไงก็จบเร็วเพราะว่ารู้ step หลายๆอย่างแล้วนะครับรู้หลายๆอย่างรู้วิธีการทำหึ
ไปยังนี่ ไปยัง ก็จะซื้อไอ้กิ๊บปักผมใหม่กิ๊บปักผมอันนี้ไม่ดีเลย กินผม
ทำแบบมีคุณภาพใช่ใช่ใช่ ได้สี่สิบเอ็ดนาทีแล้วอ่ะ
แล้วก็จะไปไล่ที่นู่นอีก
อืม ของเราก็ไม่ต้องเต็มชั่วโมงก็ได้ส่งงานพี่ยูเขาเพราะว่าเมื่อเช้าก็ไลฟ์ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆแล้ว ไม่ใช่เมื่อเช้าดิก่อนเที่ยงอ่าก่อนเที่ยง
เอ้า ทำไมแบตเตอรี่มันหมดเร็วจัง ชาร์จมาจนเต็ม
เราเป็นมิตรเราเป็นมิตร ก็เมื่อกี้ตอนหยิบมาอยู่แปดสิบห้าอยู่ก็เห็นว่าแปดสิบห้าไง ก็เลยเอามาเปิด แบตไม่เก็บ
ไม่ติดหรอก
ชาร์จสักแป๊บแล้วค่อยไป เริ่มแล้วเนาะอากาศเริ่มแล้วครับเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็น ฝนตกขับรถมาฝนตก
แต่แก้วก็น่า